สวัสดีค่ะ สวัสดีวันหยุดของข้าพเจ้า แกงคั่วหน่อไม้ส้ม ใส่ไก่ แจ่วบอง ลิ้นฟ้าถั่วฝักยาว วันนี้พามากินข้าวนอกบ้านนะคะ ดูค่ะ นอกบ้าน พามากินข้าวนอกบ้านค่ะ หน้าบ้านเองค่ะ <laughs> หน้าประตูนี่ค่ะ ได้ไปหลังบ้านนะคะ วันนี้หลังบ้านรกมาก คนนี้เลิกงานเร็ว รู้มันเมียหยุดอยู่บ้านเลิกงานเร็ว ประจำ วันหยุดเมียเนี่ย กลัวเมียหายไงไม่รู้เมียก็สวยสวย <laughs> เมียก็สวยสวย กลัวเมียหายรีบกลับบ้าน โอ้ย กล่องข่อยก็คือ ถ่ายข่อยออกมางามสิพี่น้อง ปวดโป้ เห็นตัวจริงก็จะแปลกใจค่ะ ไก่เหนียวพี่น้องไก่เหนียว ขั่วโดนอยู่ ลิ้นฟ้า ข้าวเหนียว กระจิบน้อย บริหนึ่งเองเหรอพี่น้อง ไปขอเข้ามา โอ้ย ฝูงบินต่ำมาละ สร้างต้องมากินของข้างนอก แม่งวัน อากาศเริ่มร้อนแล้ว มันจะมา ไข่เหนียว เริ่มดึกขนาด อากาศดีมากเลยวันนี้ แดดจะไม่ร้อนมาก เพราะว่ามีลม อากาศเริ่มอุ่นแล้วค่ะ ใกล้จะได้ปลูกผักแล้ว Honey, you wanna try?
No thanks.
<laughs> กินไม่เป็นหรอก มานั่งกินชิป กินแคบหมู นางชอบกินแคบหมู ถั่วเยอะบอกไง ดูบรรยากาศด้านหลัง มีดอกไม้ ดูข้างๆ เดี๋ยวให้ดู ดอกไม้สวยๆ ที่ถ่ายกันอยู่ประจำนะคะ ที่ถ่ายกันให้เห็นประจำนะคะดอกไม้ ข้างหลัง สวัสดีครับสิ ฮัลโหล คนอะไรนะ รีบกลับบ้านกลัวเมียหาย พูดเล่นค่ะ นางเสร็จทำงานเลิกไว บางทีก็กลับเย็นกันแหละ แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวนี้คอยกินข้าวเหนียวอะไรอะ น้ำตาลคอยจะขึ้น มากินของกันเมื่อไพ่มากิน ขัวไก่เส้นน้ำมันสมเหลือหลายอยู่เด้อ ไพ่กระติบข้าวเหนียวมาเด้อข้าวเหนียวบ่มี ข้าวเหนียวกินเบิดอ่ะ ข้าวเหนียวไปขอข้างบ้านมา นี่ก็มีหน้าเดียวนะ โอเค ของผ้าฮักออกกล่อง